สิทธิประโยชน์จาก DESTINYtoken เหรียญ G I am Glad เสนอราคาขาย 5,559 บาท
คนที่ซื้อเหรียญ G เนี่ยนะคะจะได้บัตรชมภาพยนตร์ฟรี 2 ที่นั่งก่อนวันฉายจริง
วันฉายจริงคือ 28 กรกฎาคม
เราดูกันวันที่ 26 กรกฎาคมเลยค่ะโรงหนังในเครือ SF 51 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากเราได้ดูหนังก่อนแล้วเนี่ยนะคะใส่เสื้อที่ตั้งใจเราเนี่ยได้ร่วมกับทางดอยตุงค่ะออกแบบกระเป๋าเป็นผ้าฝ้ายทอมือเป็นลายดอกรักที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 และพิเศษสุดๆอีกอันนึงก็คือโปสการ์ดนะคะซึ่งมีลายเซ็นพี่โป๊ปกับพี่เบลล่าเป็นของที่ระลึกที่อยากให้แฟนๆได้เก็บไว้
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีส่วนลดตั๋วหนังให้อีก 2 ใบใบละ 40 บาท ไปดูหนังก็ต้องกินป๊อปคอร์น ให้ส่วนลดซื้อป๊อปคอร์น10 ใบใบละ 40 บาท รวมๆแล้วฮะสิทธิประโยชน์ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นี่เป็นพัน ผมว่ารวมๆนี่พันกว่าบาท
ตั้งใจ
ครับตั้งใจใช่ไหม
อยากให้ผู้ชมที่เป็นผู้ลงทุนเหรียญเนี่ยค่ะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไป
ผมซื้อมากกว่า1เหรียญได้ไหมพี่นีน่า
จริงๆจะซื้อกี่เหรียญก็ได้จริงนักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อได้ไม่เกิน 300,000 บาทนะคะก็อยากให้มาซื้อกันแต่ว่าเหรียญน่ะเรามีไม่มากมีแค่จำนวนจำกัด
DESTINYtoken เปิดให้จองซื้อแล้ววันนี้ครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Kubix หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่าน Facebook Fanpage kubix.digitalasset หรือว่าโทรไป call center ครับ 028448488 ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน